สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาดูดวงรายวันกับหมอแพรพรายประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้หมอจะขอพาทุกท่านมาเช็คชะตา และเสริมพลังใจตามวันเกิดพร้อมคำแนะนำและเคล็ดลับดีๆ จากจักรวาลเพื่อให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีสติ และมั่นใจในทุกก้าวที่เดินไปค่ะ สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้ คุณจะได้พบกับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาแบบไม่คาดคิด อาจมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจสำคัญ การเงินวันนี้อยู่ในเกณฑ์ดี มีรายรับเข้ามาหลายทางแต่ควรระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยความสัมพันธ์กับคนรอบตัว จะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนหรือคนรักทำให้รู้สึกอุ่นใจพลังสีที่ควรสวมใส่คือเขียว เพื่อเสริมโชคลาภและความสงบพลังงานประจำวันคือเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง คนเกิดวันจันทร์วันนี้เป็นวันที่คุณต้องใช้ความอดทนและความสุขุมในการแก้ไขปัญหาการเงินมีแนวโน้มต้องระวังการลงทุน หรืออย่าเพิ่งเสี่ยงโชคใหญ่ความสัมพันธ์ อาจมีเรื่องเข้าใจผิดเล็กน้อยควรพูดคุยด้วยเหตุผลพลังสีที่ควรสวมใส่คือขาว เพื่อเสริมความบริสุทธิ์ใจพลังงานประจำวันคือการปล่อยวาง และให้อภัยทั้งตัวเองและผู้อื่น สำหรับคนเกิดวันอังคารวันนี้ คุณจะมีแรงบันดาลใจใหม่ๆ ในการทำงานอาจได้รับมอบหมายงานสำคัญการเงินมีโอกาสได้รับเงินพิเศษหรือของขวัญจากผู้ใหญ่ความสัมพันธ์กับคนรักมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นพลังสีที่ควรสวมใส่คือแดง เพื่อเสริมพลัง และความมั่นใจพลังงานประจำวันคือการกล้าแสดงออกและเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง ส่วนคนเกิดวันพุธวันนี้อาจรู้สึกเหนื่อยล้าต้องดูแลสุขภาพทั้งร่างกาย และจิตใจการเงินยังอยู่ในเกณฑ์ทรงตัว ไม่ควรใช้จ่ายเกินตัวความสัมพันธ์กับเพื่อนฝูง หรือคนในครอบครัวจะได้รับการช่วยเหลือกันดีพลังสีที่ควรสวมใส่คือฟ้าเพื่อเสริมความสงบพลังงานประจำวันคือการพักผ่อนและเติมพลังให้กับตัวเอง สำหรับคนเกิดวันพฤหัสวันนี้ คุณจะมีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือพบเจอผู้คนที่มีประสบการณ์ดีๆการเงินมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามาความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่ หรือหัวหน้างานจะราบรื่นพลังสีที่ควรสวมใส่คือเหลือง เพื่อเสริมปัญญา และความกระจ่างพลังงานประจำวันคือการเปิดรับคำแนะนำและเรียนรู้จากผู้อื่น คนเกิดวันศุกร์วันนี้เหมาะกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆหรือวางแผนอนาคตการเงินมีโอกาสได้เงินคืน หรือรายรับที่รอคอยความสัมพันธ์กับคนรัก หรือเพื่อนสนิทจะอบอุ่นเป็นพิเศษพลังสีที่ควรสวมใส่คือชมพู เพื่อเสริมเสน่ห์และความเมตตาพลังงานประจำวันคือการเปิดใจ และสร้างความสัมพันธ์ที่ดี สำหรับคนเกิดวันเสาร์วันนี้ คุณจะต้องจัดการกับภาระหน้าที่หลายอย่างพร้อมกันการเงินมีรายจ่ายจุกจิกแต่ยังพอรับมือได้ความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิด อาจต้องเอาใจใส่มากขึ้นพลังสีที่ควรสวมใส่คือม่วงเพื่อเสริมสติและความเข้มแข็งพลังงานประจำวันคือความอดทน และการวางแผนอย่างรอบคอบ คติสอนใจจากจักรวาลวันนี้ ทุกความเปลี่ยนแปลงคือโอกาสใหม่อย่ากลัวที่จะก้าวไปข้างหน้า จงใช้ดวง เป็นเพียงแสงนำทางแต่ปลายทางนั้นคุณคือผู้เลือกเราจะพบกันใหม่ในพรุ่งนี้จากจักรวาลสู่ใจคุณสวัสดีค่ะ